ยาตัวรถ อยู่ในกล่องปะ อยู่กล่องไม่รู้อยู่ในกล่อง เออเอามา เดี๋ยวเดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักให้หน่อยเนาะเอาใส่แผ่นรองซับชั่งเนาะอย่าชั่งกับตาชั่งโดยตรง
อ่าต้องเอารถมา
ค่ะ
ต้องไปเอารถรถเดิมได้
เอาหลอดเดิมได้ค่ะแต่ว่าดูดให้หมดเอาอันนั้นออกให้หมดเออ
ตัวตัวเมื่อคืนนี้เขาเขาอ้วกแล้วก็มีพยาธินะคุณหมอแล้วก็ท้องเสียค่ะตัวที่เขาเสียไปเมื่อคืนเนี้ย
เอาร่วงไปแล้ว โอเค ได้เลย
แต่ตัวนี้ไม่มีอะไรไม่
ได้เลย
อ่าแต่ตัวนี้ตัวร้อนมาก
โอเคเดี๋ยวหมอฉีดยาลดไข้ให้ก่อนเลยอันดับแรกเดี๋ยวแย่ไปก่อน
ค่ะ ตัวร้อนจีเลยนะ
อืม
ว่าแล้วเมื่อวานนี้เห็นซึมๆแล้วตัวนั้น
ไม่เอาโตไปลบลบ
ใส่แผ่นรองซับ
ลบ
โตแห้งมานี่ลูก ไปเลยไปเลยไปอยู่เลยไปอยู่ที่กรงตัวเองไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักเนาะเดี๋ยวหมอฉีดยาลดไข้ให้ก่อนเลยไปเลย
ค่ะ
หนัก
ค่ะ
หนักลงห้า
หนึ่งจุดห้า อย่าลืมทำความสะอาดตาชั่งด้วยนะก่อน
เอาเสื้อไปแช่ไว้แล้วนะ โตเข้าไป มาเลยตรงมาเลย
ฉีดยาลดไข้ให้ก่อนนะ
อืม เดี๋ยวก็หายลูกไม่ต้องร้อง
อยู่ข้างใน
หอมกระหล่องเลยเนี่ย
ข้างใน
ไม่รู้ไปอยู่มุมไหนมาไม่เห็นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเห็นก็จะโอ้ย
อืม
แอบอยู่ในป่าในสวน
เข้าไปข้างในปะไปนั่งปะนั่งในโซฟา
ออกมาให้คนเห็นก็คงจะไม่สบายตัวเนาะ อยากจะให้คนช่วยหรือเปล่าไม่รู้อะ
คืออะไรเนี่ย อืมเป็นหัดแมว
เป็นหัดเหรอคะ
เอาแค่อย่าเพิ่งเอาเข้าบ้านเลยนะเดี๋ยวติดตัวอื่นหมดเลยทุกตัวในบ้าน
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เราก็เข้าใกล้บ้านเราไม่ได้เลยดิ
ใช่
อยู่ในนั้นในยี่สิบเจ็ดตัวน่ะนะ
เนี่ยเข้มเลยอ่ะ ไปหมดเลย
อืม ไอเดินผ่านหน้าบ้านนี้มันจะติดไหมคุณหมอ
ก็ยี่สิบเจ็ดตัวทำวัคซีนยังคะ
ฮะ
ทำวัคซีนยังคะ
ก็ทำหมดแล้วอ่ะค่ะ
ทำวัคซีนรวมใช่ไหมคะคุณแม่ไม่ได้ทำอ่าวัคซีนประจำบ้านนะอย่างเดียว
ค่ะ อ่ะ ไม่เอาเวลาไปทำหมออ่าไปทำหมันให้เขาฉีดให้หมดเลยค่ะ
โอ้ยเขาไม่ทำของกทมปะ
ไม่เราจ้างโดยโดยเราจ่ายตังค์ค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ พูดถึงถ้ามาทำวัคซีนนี่มันเข็มเท่าไหร่คะคุณหมอ
เดี๋ยวคิดให้นะคะ ถ่ายรูปไปเลย ยังไม่ยังไม่เสร็จแบบเนี้ยคือบอกเลยว่าเออเป็นหัดแมว
เป็นหัดแมวใช่ป่ะคะ ค่ะ
ทีเนี้ยค่ะ การรักษาคือเนื่องจากหัดแมวอะค่ะ มันเป็นโรคไวรัสเนาะเป็นโรคติดเชื้อ มันติดด้วยกันได้หมดเลย
ค่ะ
ถ้าอยู่ด้วยกันก็ติดกัน
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ในลูกแมวเล็กเป็นและตาย
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะเอ่อทีเนี้ยอีกตัวนึงก็น่าจะติดด้วย แล้วเราอะมันมันเหมือนโควิดเลย มันไม่มียาฆ่านะเออทีเนี้ยการรักษาค่ะ
ค่ะค่ะ
โดยส่วนใหญ่คือต้องรักษาตามอาการ ตอนนี้ถ้าเริ่มซึมเบื่ออาหารไม่กินอาหารต้องให้น้ำเกลือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าทางเส้นเลือดโดยตรงจะดีที่สุดนะคะโดยส่วนใหญ่ถ้าเจ็ดวันรอดก็มักจะรอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเอ่อเจ็ดวันเนี่ยอาการแย่ลงขี้เหลวมากขึ้น ซึมเม็ดเลือดขาวต่ำอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้นะคะเออทีเนี้ยหลักๆการรักษาก็คือเอ่อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ต้องให้สารน้ำเข้าไปนะคะ ให้น้ำเกลือ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
เออแล้วก็ให้พวกยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อนนะคะ
ค่ะ
ณตอนนี้เขาก็คงขาดน้ำขาดพวกแร่ธาตุนะคะ
ค่ะ
เออก็ถ้าให้ดีที่สุดนะคะ ควรจะได้น้ำเกลือนะคะ เข้าทางเส้นเลือดโดยตรงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเราก็ควรจะต้องตรวจค่าเม็ดแดงอัดแน่น
อ๋อ
ถ้าสมมติว่ามีภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำต้องได้กลุ่มของยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวนะคะหรือว่าในบางกรณีที่ถ้าเจ้าของพอจะไหวนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มของยากระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะเข้ามาช่วยน้อง
ค่ะ
ซึ่งของน้องเขาอะค่ะมันจะหลอดหนึ่งประมาณ สี่พัน บาท แต่ถามว่าจำเป็นเอ่อต้องต้องให้ไหม
อ๋อ
อันนี้คือบวกลบแล้วแต่เรา
อืมอืม
คือมันเหมือนเป็นการซื้อประกันนะคะ เพิ่มลดความเสี่ยง เพียงแต่ว่าเอ่อบางตัวนะคะ ไม่ให้ตัวยากระตุ้นภูมิตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะหายเองได้ถ้าร่างกายเขาแข็งแรงมากพอ
ค่ะ
กับอีกอันนึงคือถ้าสมมติว่าเอ่อบางตัวที่ให้ให้แล้วก็มีโอกาสที่จะแย่ได้เหมือนกันแล้วแต่ตัวเลยคือถ้าเราให้ไปในในระยะที่เริ่มต้นของการติดเชื้อค่ะ
ค่ะ อืม
อาจจะทันแล้วก็ดีขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าในบางตัวที่ให้ไปแล้วอะค่ะ ก็อาจจะไม่ทันแล้วมันไม่ตอบสนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออันนี้ลองปรึกษากันดู
อ๋อ ค่ะค่ะ
ว่าจะรักษาแนวไหนเดี๋ยวหมอประเมินค่าใช้จ่ายให้ว่าต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
อันนี้ถ่ายรูปส่งไปได้เลยว่าเป็นหัดแมวนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม